มาดูเรื่องของภาพรวมของการแถลงนโยบายรัฐบาลกันบ้างดีกว่า
ครับ
คือจริงๆมันเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับเรื่องของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในตลอด 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็เป็นการต้องการสร้างความเสมอภาคทางเศรษฐกิจ หลังจากนี้แน่นอนว่ารัฐบาลก็จะมีอำนาจเต็มไม้เต็มมือแล้วนี่ในการบริหารประเทศ
ครับ
โดยการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาก็มุ่งเน้นให้ความสำคัญในหลายด้านนะคุณผู้ชม ทั้งในระยะสั้น ระยะกลางแล้วก็ระยะยาว ประเด็นหลักๆ ก็คือการมุ่งเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ การสร้างความปรองดองในสังคม และการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ผ่านการดำเนินงานใน 10 นโยบายเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท
ครับ
การผลักดันสถานบันเทิงครบวงจร การช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งในและก็นอกระบบ รวมไปถึงการปราบอาชญากรรมออนไลน์ คือตลอดทั้ง2วันมาเนี้ยคือฝ่ายค้านก็พยายามเนาะจะแบบอภิปรายให้เห็นชัดๆเลยว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยแตกต่าง จากตอนหาเสียงคือมันไม่ตรงปกอะสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยไม่มีความมั่นคงในชีวิต
ยังไงอ่ะ
อีกทั้งนโยบายรัฐบาลของนางสาวแพทองธารไม่ได้แตกต่างอะไรจากนโยบายรัฐบาลของนายเศรษฐาพร้อมกับหวังว่าประเทศไทยจะมีนายกม้า
ครับ จะไม่มีนายกม้า
จะไม่มีนายกม้า
นายกม้าเหมือนบัญชีม้าคุณผู้ชมนึกออกไหมคือนายกที่ไม่ได้เป็นนายกตัวจริง
แบบนี้โดย3 ปีนี้นับจากนี้รัฐบาลก็จะเป็นบทพิสูจน์ว่า มันใช้คำนี้ได้ไหมจะเจ๊าหรือว่าจะเจ๊ง
โอ้จะไม่กำไรเลยเหรอ ขอกำไรหน่อยนะ <laughs> คือเอาแค่เจ้าหรือเจ๊งเลยเหรออันนี้มุมของทางฝ่ายค้านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอีกด้านหนึ่งมันก็มีสีสันครับนะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างคุณสุทินคลังแสงที่ตอนนี้กลับมาทำงานสภาเต็มที่แล้วฮะ comeback แล้วเรียบร้อยถือว่ามือไม่ตกนะในฐานะอดีตดาวสภาที่ท่านเคยได้รับฉายาเอาไว้ลุกขึ้นตอบโต้ฝ่ายค้านครับว่านโยบายรัฐบาลนายกอิงกับนายกนิดเนี่ยไม่เหมือนกัน
อ๋อ
บุคลิกก็ต่างกันแล้วผู้นำประเทศก็เป็นคนละ generation คนละเพศคนละวัยฉะนั้นสไตล์การบริหารและการตัดสินใจเนี่ยก็น่าจะไม่เหมือนกันนะแต่ที่ top form สุดๆเนี่ยคุณสุทินมีประโยคเด็ดคำหนึ่งก็บอกว่า
ว่า
ผมขอแนะนำครม.เลยนะว่าอย่าไปฟังนะอย่าไปถือสาในบางคำแนะนำที่บางทีมาจากคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศหมายถึงพรรคบางพรรคที่ยังไม่เคยเป็นรัฐบาลหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ยหรือเปล่า
ลองฟังครับ
ค่ะ
อย่าไปเสียกำลังใจ บางหลายความคิดวันนี้ผมว่ามีเหตุผล หลายข้อเสนอแนะหลายข้อวิตกมีเหตุผลน่ารับฟังมากควรเก็บไปใช้ บางข้อเสนอแนะ ก็อาจจะมาจากมุมมองที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการบริหารประเทศ ก็เคยไม่คนไม่เคยบริหารประเทศเขาก็แนะนำตาม ความซื่อหรือไม่แนะนำตามที่เขารู้อะ ตรงนี้ท่านก็อย่าไปเสียกำลังใจท่านก็แยกแยะเอา
แยกแยะเอา
คือให้กำลังใจรัฐบาลแต่ว่าตอกฝ่ายค้านไปแบบเจ็บๆเลยนะ
จริงๆมีประโยคอื่นที่เจ็บด้วยนะอื่นด้วยที่ท่านพูดอ่ะ
<chuckles> เอออะ ครับ
นะคะอ่ะ
แล้วยังไงฮะการอภิปรายเนี่ยเขาบอกว่านะตลอด2วันที่ผ่านมานะเรียกว่าก็เสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ 01:10 น.เลยนะ
นะ อืม
ซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกในฐานะผู้แทนรัฐบาลขอบคุณสมาชิกทุกคน
ครับ
ที่ได้ร่วมกันอภิปรายแสดงความเห็นซึ่งรัฐบาลยินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะแม้ว่าการอภิปรายบางอย่างจะมีการเบี่ยงเบนข้อเท็จจริงแล้วก็จินตนาการไปไกลเกินกว่าความเป็นจริงบ้าง
เออ อืม
พร้อมกับบอกว่าขอให้เชื่อมั่นว่าจะดำเนินนโยบายของรัฐบาลจะเป็นการช่วยสร้างโอกาสอย่างเท่าเทียมให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติแล้วก็มีศักดิ์ศรีเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน
ครับ เออ อืมอืม อืม คุณหัวเราะอะไรกลัวๆอยู่เนี่ยคือก็จะบอกว่า
ไม่
บรรดาคอการเมืองหรือว่านักข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ก็ยังเอาประโยคนี้มาใช้เนาะที่มันเป็นมีมตอนคุณอุ๊งอิ๊งหาเสียงอะเนาะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
วลี ไม่ที่ยิ้มเนี่ยคือคุณภูมิธรรมอ่ะพูดเพิ่มเติมบอกว่าผมเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ยเนาะคือแบบ
นึกออกไหม เออ อืม ฮะ
ยังไม่ค่อยชิน
เออ
เพราะเวลาเข้ากระทรวงอ่ะจะต้องมีทหารมาแบบตะเบะใส่
อืมๆอ๋อ
ตะเบะแบบจัดเต็มอ่ะ
ครับ
แบบยกอกอึ๊บนะคะอันนี้พูดถึงคุณภูมิธรรมนะ
คุณบุญธรรมนะเออ
คุณภูมิธรรมใช่ซึ่งแกบอกว่าแกแบบตะเบะกลับไม่ทันก็เลยแบบขำๆเรื่องนี้
ฮะ อืม อ๋อ ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ